konthaihaijon
คันเดียว
ครับ
รถคันที่ราคาเป็นล้าน
ครับ
ซื้อมาแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปที่ศูนย์เพื่อดู record เดิม
สมมติว่ารถคันนี้ขับมาหาช่าง
ครับ
ผมไปซื้อมา
ครับ
ช่างช่วยเช็คให้หน่อยว่ามันโอเคไหมช่างดูอะไรบ้าง
เบื้องต้นเลยนะครับ
ในแง่ของความปลอดภัย
เรื่องความปลอดภัยเบื้องต้นเนี่ยต้องติดเครื่องดูอยู่แล้วต้องดูรอบๆนอกๆอยู่แล้วเหมือนคล้ายๆไปดูที่เต็นท์เหมือนกันแต่ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยผมต้องเอาขึ้นยกสูงแล้วดูใต้ท้องครับ
อ่า ครับ ครับ อ่า
ใต้ท้องรถเนี่ยมันเป็นงานหลงลืมสำหรับกลุ่มเต็นท์
อ่า
นะครับ ใต้ท้องรถไม่ว่าจะเป็นสนิมท่อเสียรอยออกรอยผุหรือรอยถูกกระแทกมาเนี่ยอยู่ใต้ท้องรถทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
ด้านล่างสำคัญสุดทุกท่านที่ไปซื้อนะครับไปซื้อต้องก้มดูด้านล่างครับ
อ่า
ด้านล่างถ้ารถเน่าในเนี่ยมันไม่ได้เป็นวันนี้นะครับ เบาะมันที่มันไม่แห้งพอเนี่ยภายในมันจะเกิดเชื้อรานะครับ
ครับ
แล้วอากาศในรถยนต์มันหมุนวนอยู่
ครับ
คำว่าอันตรายต่อสุขภาพ
อ๋อมันมีผลต่อ
นะเกิดขึ้นแน่นอนครับเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ จะหายได้ต้องเปลี่ยนเบาะเลัย
ข้นตอนที่จะหายได้คือต้องรื้อกันมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับก็คือเอาเบาะไปเปลี่ยน
ครับ
ฮะ
ฟองน้ำ
เอาเปลี่ยนฟองน้ำเปลี่ยนอะไรคือเรียกว่าเคลียร์กันใหม่อีกครั้งถึงจะหายนะฮะ
ปูพรมใหม่บุใหม่
รถที่โดนน้ำท่วมมาเนี่ยเราโอเคเรารู้ว่าน้ำท่วมมาแล้วเราไปซื้อต่อจากเต็นท์มาแล้วเอามาซ่อมเองเนี่ยคุ้มไหม
ครับ ผมว่าเราซื้อเต็นท์เราไม่ได้ราคาถูกอยู่แล้วนะครับเราไม่ได้ราคาที่ถูกกว่าปกติ
ครับ ครับ
ถ้าถูกกว่าปกติเราแปลว่ารถมีปัญหาใช่ไหมครับแต่เราต้องซื้อมาในราคาตลาดเมื่อซื้อในราคาตลาดแล้วเราต้องมาเสียอีก 50,000 60,000 มันเป็นอันว่าถูกเพื่อนบ้านต่อว่าเพื่อนฝูงว่าไปถูกเขาต้มมาให้ดูหน้าตาตัวเองเลยว่าหน้าตัวเองโง่ขนาดนี้ใช่เหรอถูกต้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับทีนี้ถามในทางตลาดหน่อยครับคืออย่างผมมีรถบ้านรถผมเนี่ยเป็นรถบ้านไม่โดนน้ำท่วม
ครับ
ครับ
เวลาไปขายช่วงนี้เนี่ยราคาผมจะโดนกดเท่ากับราคารถจมน้ำหรือเปล่า
เมื่อพ่อค้าเขามีทางเลือก standard เดิมซึ่งไม่มีรถน้ำท่วมอยู่แล้วเขาก็กดจนไม่รู้จะกดยังไงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงนี้เขามีทางเลือกที่จะไปซื้อรถเหล่านี้มาย้อมได้ง่ายกว่า
ครับ
ก็จะยิ่งถูกไปใหญ่เป็นพ่อค้าผมไม่ว่านะครับการเอากำไรเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าแน่นอนว่าในฤดูกาลอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่ารถเก่าตอนนี้ใครจะขายเนี่ยไม่ควร เพราะว่าจะถูกกดราคา
เดี๋ยวผมย้อนไปถามอีกอันหนึ่งคือในช่วงหลังเนี่ยเรามีพลังงานหลายแบบคือมีน้ำมันมีก๊าซ L ก๊าซ N ใช่ไหมครับจุดไหนที่ต้องดูเป็นพิเศษครับถ้าเป็นรถแก๊สนี่เราเมื่อกี้เราพูดถึงภาพรวมของรถใช่ไหมฮะ
ครับ รถแก๊สที่ต้องดูเป็นพิเศษ
ถ้ารถแก๊สต้องดูตรงไหนครับ
ต้องดูในกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์แก๊สนะครับคือแก๊สชนิดหัวฉีดนะครับกล่อง
ครับ ครับ
ECU แก๊สมีด้วยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแก๊สมิกเซอร์ให้ตรวจสอบในเรื่องของรอยต่อต่างๆของแป๊บต่างๆนะครับคือจะต้อง นำกลับไปให้ผู้ติดตั้งตรวจสอบอีกครั้งในเรื่องของการรั่วไหลของแก๊สและในเรื่องเขาเรียกท่อที่จะเติมบางทีมันจะมีเขม่ามีอะไรต่างๆมาอาจรั่วได้รถแก๊สจะต้องไปตรวจเช็คอีกครั้งครับ
โดยปกติเนี่ยเวลาเราซื้อรถมือสองเนี่ยเราไปขอให้ช่างไปดูได้ไหม
เดี๋ยวนี้เขาจะมีมือรับจ้างครับ
ครับ
มือรับจ้างก็คือประกาศทางหนังสือว่ารับไปดูรถแต่ว่าให้พึงระวังนะครับมันไม่ดีเท่าที่เราจะมีความรู้เองนะครับหรือว่าจะเอาคนใกล้บ้านหรือว่าจะเป็นช่างที่สนิทกันเพราะว่ารับจ้างเนี่ยเขาอาจจะไปรับทั้งสองฝ่ายก็ได้ทางที่ดีเวลาจะซื้อรถเนี่ยพยายามดูว่ารถรุ่นไหนใครใช้เยอะ
ครับ
เพื่อนบ้านเราใช้หรือเปล่าที่ทำงานเรามีใครใช้บ้างมันมีฉายาว่ารุ่นนี้มันโกงอะไร
ครับ อ่า
เกรดอะไรนะครับ
อ่ารุ่นไหนรุ่นพิมพ์นิยมอะไหล่มีเยอะ
ให้ศึกษาตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
นี่คือทั้งหมดนะครับของช่วงโลกวันนี้มีประเด็นนะครับขอบคุณช่างเล็กบุญมา
ครับ
นาวาทองนะครับ
ครับ ครับ
นิตยสารรถวันนี้นะติดตามได้นะครับท่านเป็นคอลัมนิสต์ของนิตยสารรถวันนี้
รถวันนี้ ครับ
วันนี้ทางรายการมีแหล่งความรู้ง่ายๆมาแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่บ้านถูกน้ำท่วมนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมที่มีรถจมน้ำก็หนังสือรถจมน้ำซ่อมได้
konthaihaijon
เผ็ดร้อนแค่ไหน วัดไม่ได้ด้วยขนาด ขนาดเล็กแต่เผ็ดร้อน มากกว่าได้ข่าว คือได้คิด โลกวันนี้ฉบับดิจิตอลรายวัน อ่านได้แล้ววันนี้ ทั่วไทย ทั่วโลก โทร 02 422 8000
อดทนสู้อย่ายอมแพ้แม้หนทางจะแสนไกล สู้ไป คนไทยไม่เคยทิ้งกัน
ถ้าจะติดตามรายการที่อาตมาพูดและเขียนในเรื่องธรรมะก็ติดตามได้ในสำนักข่าวพระพยอมจากหน้าหนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวันและนิตยสารโลกวันนี้วันศุกร์ได้เป็นประจำ
อดทนสู้อย่ายอมแพ้แม้หนทางจะแสนไกล สู้ไป คนไทยไม่เคยทิ้งกัน
สังคมไทยวิบัติแน่ ถ้าเอาแต่คิดด้านเดียว เปิดโลกความคิด ใช้ชีวิตทันโลก อ่าน หนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน หนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน วางแผงทุกเช้าตรู่ทั่วประเทศ สมัครสมาชิกโทร 024228000
konthaihaijon.
โลกวันนี้มีไอเดีย สนับสนุนโดย บริษัทแชมป์ออโต้อิมพอร์ตจำกัด โทร 089 005 5225
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ไปแล้ว หลายคนก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งที่ยังเหลือและทิ้งร่องรอยไว้ นั่นก็คือความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่จมน้ำหรือรถที่จมน้ำค่ะ และสิ่งที่ตามมาก็คือค่าใช้จ่ายก้อนโต แต่เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ รู้วิธีและค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นกับบ้านหรือรถ คุณผู้ชมก็จะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมที่เป็นผู้ประสบภัยคงรู้ซึ้งและเข็ดขยาดกับน้ำไปอีกนาน เพราะว่าบ้านที่เคยอยู่อาศัยชั้นล่างก็กลายสภาพเป็นตู้ปลาทิ้งคราบความเสียหายหลังจากน้องน้ำจากไปค่ะยิ่งรถยนต์ที่ถูกบังคับให้กลายเป็นรถดำน้ำด้วยแล้วพอเห็นแล้วก็ยิ่งทุกข์หนักขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าทุกปัญหาค่ะย่อมมีทางแก้ไข หากคุณผู้ชมสามารถแก้ไขหรือว่าสามารถตรวจสอบและซ่อมแซมบางส่วนที่ง่ายๆได้ด้วยตนเองที่หนักหนาสาหัสเราก็ส่งต่อให้ช่างผู้ชำนาญ ก็จะสามารถเซฟเงินในกระเป๋าได้อีกเยอะทีเดียวค่ะแหล่งความรู้เรื่องรถจมน้ำหรือว่าบ้านจมน้ำคุณผู้ชมสามารถหาได้เองจากหลายช่องทางค่ะวันนี้ทางรายการมีแหล่งความรู้ง่ายๆมาแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่บ้านถูกน้ำท่วมนะคะหนังสือบ้านจมน้ำซ่อมได้มีคำแนะนำและเคล็ดลับต่างๆที่จะใช้เป็นแนวทางในการซ่อมบ้าน หรือว่าคุณผู้ชมที่มีรถจมน้ำก็หนังสือรถจมน้ำซ่อมได้มีข้อมูลให้คุณผู้ชมสามารถซ่อมรถเองเบื้องต้นและวิธีเลือกซื้อรถมือสองที่อาจจะเคยจมน้ำมาแล้วด้วยค่ะ คุณผู้ชมที่เป็นผู้ประสบภัยนะคะคงต้องท่องคาถานี้ไว้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจะไม่จนทั้งเงินและปัญญาทั้งรายการ konthaihaijon ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ว่าบ้านจมน้ำหรือรถจมน้ำซ่อมได้ค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมค้นคว้าหาข้อมูลอีกนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายและเหลือเงินเก็บอีกเยอะเลยค่ะ
ช่วง โลกวันนี้มีธรรมะ สนับสนุนโดยนิตยสารโลกวันนี้วันศุกร์
หลวงพ่อจะให้ธรรมะสำหรับเด็กๆสักนิดนึง เด็กดี เอาดีต้นเลย ต้องเป็นเด็กสุขภาพดี ดูแลรักษาสุขภาพดี เขาบอกว่าเด็ก ป่วยไข้ล้มเจ็บ ถึงจะเรียนเก่งก็สู้เพื่อนไม่ได้ แล้วก็เลือกอยู่ในนิเวศวิทยาที่หลับที่นอนมันไม่อบอู้ มีเชื้อรามีเชื้อโรค ต้องนอนในที่ที่มัน มีโอโซนมีอากาศมีออกซิเจนที่ดีๆ เด็กบางคนเนี่ย ทำลายสุขภาพเพราะกิน ไม่เป็น อะไรที่กินแล้วมีคุณค่าทางอาหารทางร่างกายก็ไม่กิน กินของถุงก๊อบแก๊บ มันไม่มีอาหารกากสารกากใยอะไรสุขภาพอนามัยก็ไม่ดีสองคือระเบียบวินัยดี เด็กดีจะต้องจัดระเบียบวินัยวางแผนชีวิตเขียนแบบออกแผนชีวิต ว่าจะใช้เวลาทุกนาทีมีประโยชน์ยังไง รวมแล้วก็คือเป็นเด็กที่ไม่แหกคอกนอกระเบียบเหยียบกฎ ถ้าเป็นเด็กอยู่ในกรอบในระเบียบแบบแผนจารีตประเพณีวัฒนธรรมที่ดี ก็เด็กคนนั้นก็ลุ่งโลดโชติช่วง ไม่ต้องติดคุกติดตารางถูกจับกุมกุมขังต้องโทษลงอาญาเสียอิสรภาพ สาม เด็กดีต้องมีความมุ่งมั่นมุ่งมั่นในการเรียนมุ่งมั่นในการงาน มุ่งมั่นที่จะชีวิตไม่เลาะแหละ ทำอะไรแล้วเหนียวแน่น เรียกว่า ท้อแท้ใจเสาะเปราะบางไม่มี มีแต่ลูกอึดลูกอดลูกทน แล้วทำแบบมุ่งมั่นพูดง่ายๆ กัดติด ทำอะไรแบบกัดติดไม่ใช่กัดปล่อยกัดปล่อยจอดจับจอดวางทิ้งทิ้งกว้างๆครึ่งๆกลางๆไม่ตลอดรอดฝั่ง เรียนก็ แค่ม.1 ม.2 <laughs> เสียแล้วไม่ได้รับปริญญาบัตรละ ไปรับปริญญาบุตรบ้างอะไรบ้างเที่ยวเตอุตลุด อันนี้ไม่ดีแน่นอน ต่อมาก็คือ เป็นคนที่มีความขยัน ที่เคยบอกว่าขยันนี่เหงื่อมันออกทางขุมขน ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจนน้ำล้นออกทางตา ยอมลำบากเมื่อหนุ่มดีกว่าไปกลุ้มตอนแก่ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ เด็กที่ดีต้องมีตัวนี้มาก คือหลีกเลี่ยงการกระทำอะไรที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตำหนิติเตียน เลือกทำแต่สิ่งที่ผู้ใหญ่ชื่นชมให้ศีลให้พร อันนี้ดีแน่นอน ถ้าผู้ใหญ่ก็ตำหนิติเตียน หรือเลวไปจนเขาสาปเขาแช่ง ไอ้นี้หมดดีแน่นอนจึงหวังว่า งานวันเด็กปีนี้ เด็กควรจะมีดีเหล่านี้ เอาไว้ในตัวเอาไว้ในชีวิต ไปกอบไปเก็บไปหาไปเพิ่มไปเติมเข้า เติมสุขภาพให้สมบูรณ์เติมระเบียบแบบแผนชีวิตให้ดีเติมความมุ่งมั่นให้มาก และ เติมคำว่าชมให้ศีลให้พรในชีวิตตัวเองเยอะๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่สุดท้ายเติมความขยัน สุดๆแน่นอนเจริญพร
คิดทันข่าว รู้ทันคน ไม่อับจนสติปัญญา konthaihaijon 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 konthaihaijon.